แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้อัปเดตข่าวดี ครม.ไฟเขียวแจกเงิน สองร้อย บาท ลงบัตรคนจนกลุ่มเปราะบางอีก สอง เดือน ล่าสุดครม.ไฟเขียวเพิ่มกำลังซื้อให้กับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐระยะที่ ห้า หรือบัตรคนจนนั่นเองนะคะ และเพิ่มกำลังซื้อให้ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษกลุ่มเปราะบางอีก สองร้อย บาทต่อคนเป็นเวลา สอง เดือน เริ่มตั้งแต่ หนึ่ง กันยายนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รายงานข่าวจากทำเนียบรัฐบาลแจ้งว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.เห็นชอบโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจนระยะที่ ห้า ให้กับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน สิบสามจุดสามสี่ ล้านคน โดยช่วยเหลือ สองร้อย บาทต่อคนเป็นเวลา สอง เดือน ตั้งแต่ หนึ่ง กันยายนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม รวม สี่ร้อย บาท รวมวงเงิน ห้าพันสามร้อยสามสิบหก ล้านบาท ขณะเดียวกันนะคะ ที่ประชุมยังเห็นชอบโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ ระยะที่ สาม ให้กับผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือจำนวนไม่เกิน สองจุดสองสอง ล้านคน โดยช่วยเหลือ สองร้อย บาทต่อคนเป็นระยะเวลา สอง เดือน ตั้งแต่ หนึ่ง กันยายนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม รวม สี่ร้อย บาท รวมวงเงิน แปดร้อยเก้าสิบ ล้านบาท ทั้งนี้รวม สอง โครงการใช้เงินทั้งสิ้น หกพันสองร้อยยี่สิบหก ล้านบาท และในส่วนของรายละเอียดเพิ่มเติม แอดจะนำมาแจ้งให้ทราบต่อไปนะคะ อัปเดตข่าวดีวันนี้สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน ครม.ไฟเขียวแจกเงินอีก สองร้อย บาท สำหรับบัตรคนจนและกลุ่มเปราะบาง สอง เดือนนะคะ